นานี้
ครับสวัสดีครับผมวันนี้จะพามาชม
ลิงกำลัง
ลิงหาเห็บนะครับ ลิงหาเห็บให้กันนะครับ ครับดูลักษณะแล้วหาเสร็จก็เอาเข้าปากนะครับเอาไปกินนะครับ
แต่ฉันก็กลัวเธอความทุกข์ยากอย่าผจญภัยสนุกมาก
จะไปหากินอีก จะไปหากินอีก จะไปหากินอีก
กินเห็บได้ด้วยเหรอ
ใช่
หาเห็บหรือหาเหาครับน่าจะหาเหามากครับ
ได้ปุ๊บก็เอา
จะได้เดินกินจ้ะ
ได้ปุ๊บก็เอาเข้าปากเลยนะครับ
เฮ้ยดูดิดูดิมันเป่าด้วยอะ
ไม่ได้เป่า
เจ๊จะไปยิงจ้ะ
พูดเอากินละ
ไปกินได้ อาชม อาชมอาชมอาชม
โอ้โหกินได้ด้วยเหรอ
กินได้ด้วยเหรอ
อืม
อยู่คน
กินได้ด้วย
อันนี้กินด้วย อันนี้ กินได้ด้วย ก็กินเผ็ดได้ด้วยแหละ มันเผ็ดด้วยได้
เย็นจังเลยอ่ะใครเปิดอ่ะ จะเป็นลิงปล้นรถ